ไปดูการระบายน้ำบริเวณพื้นที่กรุงเทพทางตอนเหนือและที่บริเวณรังสิตของปทุมธานีนะคะเพราะว่าเป็นจุดที่ยังมีน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรนานเป็นเดือนแล้วนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะการระบายน้ำก็มีการระดมเครื่องสูบน้ำไปเร่งสูบน้ำบริเวณรังสิตแล้วก็น้ำเริ่มลดลงบ้างแต่ว่าสิ่งที่รองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตและคุณดารินคล่องอัคระไปสำรวจดูก็คือมีความน่าเป็นห่วงนะคะอยู่ที่ชุมชนแล้วก็หมู่บ้านแห่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ต่ำบางจุดนั้นก็เป็นแอ่งกระทะค่ะบริเวณนี้ถือว่ายังคงเป็นปัญหาสำหรับคนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะซึ่งรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและคุณดารินวันนี้ไปสำรวจในเส้นทางที่หมู่บ้านเมืองเอกแล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตรวมถึงประเมินถึงการแก้ปัญหาน้ำว่าน่าจะคลี่คลายภายในสองสัปดาห์ถ้ามีการเร่งระดมสูบน้ำตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ขณะที่หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเข้าสู่ระยะฟื้นฟูจากภาวะน้ำท่วมแล้วนะคะ แต่ยังคงมีอีกหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของกรุงเทพรวมทั้งปริมณฑลที่ยังอยู่ในภาวะท่วมหนักอย่างนี้ละค่ะ และที่นี่นะคะก็คือบริเวณของตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ ด้านหลังนี้ก็คือทางเข้าไปสู่ทางด้านของหมู่บ้านเมืองเอกและมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตก็จะเดินทางเข้าไปที่ด้านในนี้นะคะ เพื่อที่จะไปสำรวจว่าสถานการณ์น้ำที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง จะทำอย่างไรภาวะน้ำท่วมที่นี่ถึงจะผ่อนคลายลงได้บ้างค่ะ ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านเมืองเอกแล้วนะคะ อาจารย์สภาพน้ำต่างจากหลายวันที่ผ่านมามากทีเดียวนะคะ
ครับครับ
ดูเหมือนว่าน้ำลดลงไปหนึ่งเมตรแล้วนะคะอาจารย์
เม็ดหนึ่ง ใช่ใช่มาเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เข้ามาเห็นอีกครั้งนี่อาจารย์ประเมินว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่นี่
คือคือคือตัวตัวเองเห็นสภาพที่ผ่านมาแล้วเสียหายเยอะเลยทีนี้ยังไม่เห็นบ้านตัวเองเพราะฉะนั้น
อืมอืม ค่ะ
แน่นอนที่คือทำใจก็คือ ประตูประตู ห้องประตูอะไรนี่บวมหมดคงใช้ไม่ได้แล้วแน่นอนขนาดนี้ยังเป็นกระจกนะ
อืม อืม ค่ะ
เป็น กรอบอลูมิเนียมเนี่ยยังพังหมดเลยเนี่ยใส่กุญแจไว้พังหมด
ค่ะ อืม
นะฮะน้ำลดลงเม็ดหนึ่งแล้วนะฮะ
ลดลงเมตรหนึ่งตรงนี้
แต่ยังสูงอยู่ยัง
ยังลึกเท่าไหร่คะ
ยังประมาณผมว่ามันจะเมตรห้าสิบได้นะ
เมตรห้าสิบแล้วเนาะ การระบายตอนนี้ทำได้ยังไงบ้างคะอาจารย์ที่จะนำน้ำออกจากที่นี่
ยังทำไม่ถึง คือเขาเขาเขา เขาเขาพยายามจะสูบน้ำที่คลองเปรมนะฮะคือน้ำตัวเนี้ยมันจะต้องไหลลงไปคลองเปรมส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็พยายามจะระบายน้ำไปทางทางคูระบายน้ำที่เราผ่านมาก็คือแถววัดนาวงตอนนี้คูนั้นมันก็มันเต็มหมดแล้วมันก็ระบายได้ช้า
อืม ค่ะ ใช่เมื่อสักครู่ผ่านมาเห็นเต็มเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็คลองเปรมอย่างเดียวเนี่ยที่จะช่วยเขาได้ตอนนี้ คือสูบน้ำจากคลองเปรมออกมาแล้วก็พยายามให้คลองเปรมเนี่ยท้ายๆน้ำที่เราไปดูกันนะที่มีขยะอะไรที่มีอะไรนะให้ดึงลงไปให้มากที่สุด
อืม ค่ะ
นะถ้าดึงแล้วจะช่วยตรงนี้ได้ได้มากเลย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านอาจารย์เสรีแล้วนะคะอาจารย์คะสภาพ ต่างจากคราวที่แล้วมากเลยนะคะที่คราวที่แล้วมาน้ำเสมอรั้วนี้
ฮะฮะ
ตอนนี้น้ำลดลงไปบ้างแล้วนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวคงจะต้องเข้าไปสำรวจความเสียหายกันนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ต้องเปิดเปิดประตูด้านหลัง
โอ้
ด้านหลัง
รถอาจารย์เป็นลาหมดเลย
ใช่จะเปิดนะความจริงเปิดไว้ดีกว่านะ เพราะมันไม่ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่ได้พอดีไม่ได้กุญแจมามันมันคงใช้ไม่ได้แล้วไง ไฟไฟฟ้า
อืม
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 อันนี้ก็ห่อไว้นะเนี่ยแต่ห่อไว้สู้มันไม่ไหว
หมดเลยนะคะอาจารย์ที่คราวที่แล้วห่อไปแล้ว
เป็นโน อืม
น้ำก็ลดแล้วนะคะอาจารย์แต่ว่า
ใช่ใช่
คงต้องทำความสะอาดเยอะเลย
อืม
หนังสือของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
หนังสือหนังสือพังหมดหนังสือคิดว่าเห็นสภาพแล้วพังหมดแล้วห้องหนังสือน่าจะอยู่นี่นะ
อืม อือ
เออหนังสือตู้ตู้หนังสือพังหมดเลย หนังสือ
เสียหมดแล้วนะคะอาจารย์ เพราะวันนั้นก็เก็บไม่ทันแล้ว
อืมหนังสือพังหมด หนังสือพังร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ข้าวของชั้นล่างนี่กระจายเต็มเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้เรามาถึงที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วนะคะจุดนี้คือที่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ที่อาคารวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นะฮะก็คือเป็นอาคารที่ใช้การเรียนการสอนของของคณะวิศวกรรมเขา
อืม อืม อืม
นะครับก็จะเห็นว่า ดูด้านหน้าเขาประมาณเมตรห้าสิบขึ้นไปน้ำยัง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 ท่วมสูงอยู่นะครับพอดีดูคราบน้ำก็เห็นว่าเข้ามา
อืมอืม ค่ะ อืม
ที่ชั้นล่างอาคารนะแต่ว่าตรงนี้ยังสูงนะสูงกว่าถนนตั้ง
อืม อืม
ตั้งเกือบเกือบเกือบประมาณเมตรแปดสิบอะนะสูงกว่าถนนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูอาคารที่ผมทำงานห้องที่ผมทำงานเนี่ยจะท่วมจะท่วมขนาดเนี้ยนะเพราะเราอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ อ๋อ อยู่ชั้นล่างเหรอคะ
ใช่แล้วอยู่จากชั้นชั้นกราว
ศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่างใช่
และได้รับความเสียหายด้วยอาจารย์ได้เห็นหรือยัง
ใช่แล้วความเสียหาย ยังเลยเนี่ยจะปาครั้งแรกนะครับครั้งแรก
งั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่คือภายในของศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัตินะคะตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆถูกน้ำท่วมหมดแล้วนะคะ แต่ยังดีที่ได้ย้ายอุปกรณ์ขึ้นไปที่สูงแล้วนะคะอาจารย์คะ
อ่าย้ายพวกเครื่องคอมพิวเตอร์ย้ายไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้อันนี้เป็นห้องห้องห้องเอ่อเขาเรียก war room นะอันนี้คือห้อง
ค่ะ
war room ของศูนย์ นะฮะตอนนี้เราก็ลองเข้าไปดูว่า
อืม
มีความเสียหายยังไงเกิดขึ้นห้อง war room เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์แตกหมดด้วยเซิร์ฟเวอร์ของ
โอ้ นั่นนั่นเซิร์ฟเวอร์เหรอคะเนี่ย
อืม
อันนั้นยกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่หนักมาก
อาจารย์คะหลังจากที่อาจารย์ไม่ได้เข้ามาที่มหาวิทยาลัยรังสิตนานเป็นเดือนๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
กลับมาครั้งนี้มองดูแล้วเนี่ยการระบายน้ำตรงนี้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็วิธีการณขณะนี้ที่ตกลงกับทางสปภ.ได้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
คือ เอ่อเมื่อสองสามวันก่อนนะฮะทางทางท่านอธิการเนี่ยก็ได้นัดเจอกับผู้แทนสปภ
อืม
นะฮะแล้วก็มีการตกลงกันหลายข้อนะฮะตอนนี้ สิ่งที่ผมผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็มีอยู่ สองข้อด้วยกันนะอันแรกก็คือว่า เร่ง ให้คลองเปรมเนี่ยนะฮะให้สามารถระบายน้ำลงไปด้านล่างให้เร็วที่สุด
อืม
นะฮะ อันนี้อันหนึ่งก็คือทางสภ.ก็รับปากที่จะทำนะแต่ว่าผมผมยังไม่ได้ไปดูในรายละเอียดนะว่าตอนนี้น้ำไหลดีหรือเปล่านะอันการแรกวันที่สองคือ
อืม
ให้ขอสนับสนุนนะเครื่องสูบน้ำ
อืม
นะมาสูบที่นี่แล้วก็ไปลงคลองรังสิตนะ
อืม
จากคลองเปรมเนี่ยไปลงคลองรังสิตนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สองมาตรการที่ที่ผมทราบที่สำคัญนะ
อืม
ตอนนี้เมื่อไหร่จะลดเนี่ย ผมคิดว่า มหาลัยเนี่ยจะเฉพาะตัวเมืองเอกเนี่ยน้ำมีอยู่ประมาณสักสิบสองล้านนะฮะคือถ้าสูบจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวก็หมด
อืม อืม
นะสูบจริงๆเนี่ยก็คือเครื่องสูบน้ำ
อืม
ทำงาน สามตัวเครื่องสูบน้ำสามตัวนะฮะสามลูกเมตรต่อวินาทีเนี่ยได้วันละประมาณล้านคิว
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเอามาสามสิบตัวก็ได้สิบล้านคิว
อืม
นะสามสิบตัวตอนนี้แต่คงคงเอามาไม่ถึงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ถ้าเอามาได้สามตัวเนี่ยมันก็ใช้เวลาสิบวัน นะจากนี้ถึงจะหมดนะแต่ปัญหาคือว่าสูบไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะน้ำในเมืองเอกนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ที่เราผ่านมานาตาวง
อืม
แถว ทรงประภาด้วยใช่ไหมคือสูบสูบทุกอย่างมันต้องไปพร้อมกันเวลาลดมันต้องลดพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมากกว่าสิบวัน
รอบๆอืมอืม อืม ตอนนี้เราเดินทางด้วยเรือของตำรวจน้ำนะคะออกจากที่ทำงานของอาจารย์เพื่อที่จะไปดูบริเวณที่สถานีสูบน้ำซึ่งกำลังเร่งสูบน้ำออกจากมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ในขณะนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีสูบน้ำของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ดูจากเครื่องสูบน้ำตอนนี้นะคะจะมีการผันน้ำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
โอ้เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยก็หลายฝ่ายนะฮะก็ให้ความร่วมมือนะสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับเเมื่อกี้ผมก็ทราบตัวเลขมาเนี่ยก็ประมาณสามสิบเครื่องนะฮะซึ่งหลายจุดนะฮะทั้งจุดแถวแถวคลองประปาเองก็มีนะฮะจุดนี้ก็มีแล้วตลอดแนวคลองรังสิตเนี่ยมีหลายมีหลายเครื่องนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
รวมแล้วก็ประมาณล้านหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราเราประเมินว่าแถวแถวเนี้ยน่าจะมีสิบล้านขึ้นไปนะเมตรต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าสูบจริงๆนะฮะตอนนี้เขายังไม่ full operation ไงก็คือยังติดตั้งอยู่หลายๆเครื่องเพราะฉะนั้นอีกสักประมาณผมคิดว่าภายในสามวันเนี่ยจะ
อืม
full operation ก็นับไปอีกสิบวันก็คือกลางเดือนธันวาพอดี
อืม ค่ะ
นะที่ตามเป้าหมายที่ทางทางท่านอธิการ ดรอาทิตย์เขาวางไว้นะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการทำความสะอาดนะฮะประมาณวันที่สิบหก
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
การสูบน้ำออกไปข้างนอกนี้ค่ะเราได้พูดคุยกับชุมชนรอบข้างยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ครับ ครับ ฮะเท่าเท่าที่คุยกันเนี่ยถามข้อมูลว่าได้ทำความเข้าใจกันหมดแล้วเพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็ก็หนักหนาสาหัสกันหมดนะฮะแล้วตอนนี้น้ำก็ลดแล้วคือประเด็นสำคัญเนี่ยน้ำในคลองรังสิตลดแล้วนะจะเห็นว่าต่ำกว่าระดับถนนแล้ว
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นพูดง่ายเป็นเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่น้ำในคลองรังสิตลดลงนะฮะเราถึงสูบไปได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อืม ค่ะ
นะพอสูบปั๊บก็ลงไปเลย
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราไปสำรวจบริเวณเมืองเอกและมหาวิทยาลัยรังสิตมาแล้วนะคะ เราก็ย้อนกลับมาบริเวณถนนพหลโยธินค่ะ ช่วงต้นถนนนั้นเห็นได้เลยนะคะว่าน้ำนั้นลดลงอย่างมากแล้วนะคะ เริ่มมีการกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในหลายจุดแล้วทีเดียวค่ะ แต่พอเดินทางมาจนถึงย่านสะพานใหม่นะคะ ภาพที่เห็นก็คือว่าน้ำนั้นยังท่วมถนนทั้งสองฝั่งอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าการลดระดับของน้ำบริเวณนี้จะลดลงได้ช้ากว่าที่อื่นนะคะ อาจารย์คะ
ใช่ใช่ฮะเพราะก็ก็สอบถามดูกับชาวบ้านก็บอกว่าหลังจากเปิดบิ๊กแบ็กมาเนี่ยน้ำก็ลดลงนะแต่ลดลงอย่างช้าๆนะฮะน้ำในคลองสองเองก็ระบายได้ช้านะเมื่อกี้ผมไปดูแล้วประมาณสิบกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเองนะสิบสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
สิบสามลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นก็ยังช้าอยู่เพราะฉะนั้นน้ำทั้งสองฝั่งของสะพานคลองสองเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับคลองสองแหละจะลงไปเท่าไหร่น้ำที่ระบายลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็ก็คงจะต้องเอ่อเร่งระบายทางท้ายน้ำต่อไปอ่ะทั้งคลองบางเขนนะคลองลาดพร้าวเอง
ค่ะ อืม
นะต้องเร่งระบาย
อาจารย์คิดว่าทำไมคลองสองถึงระบายน้ำได้ช้านักล่ะคะในช่วงนี้
ครับคืออันนึงก็เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งน้ำเหนือยังมีมานะน้ำจากคลองสองที่เราไปดูมานะฮะนั้นยังมีมาอยู่นะน้ำจากแถวแถวของยี่สิบหกก็ยังเติมมาอยู่นะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาระบายได้ช้า
อืม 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 ค่ะ แม้จะผ่านมา ห้า วันแล้วนะคะสำหรับการเปิดบิ๊กแบ็กที่บริเวณแยกคปอนะคะ แต่ว่าระดับน้ำในบริเวณคลองสองนะคะ แล้วก็สะพานใหม่ซึ่งได้รับผลกระทบถัดมาตอนนี้ก็ยังคงลดลงนะคะ แต่ว่าลดลงได้ช้ากว่าที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งน้ำนั้นยังท่วมในระดับเข่าอยู่หลังจากนี้ไปนะคะ การสัญจรบริเวณนี้ก็ยังคงต้องใช้รถขนาดใหญ่จึงจะสามารถเดินทางไปได้ หลังจากนี้คงจะต้องเร่งการระบายน้ำในคลองสองให้มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะลดผลกระทบของคนในช่วงนี้ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เหมือนกับคนที่อยู่ทางด้านบนถนนพหลโยธินในช่วงต่อๆไปค่ะ ดาริน คล่องอัคระ Thai พีบีเอส รายงาน